จิกสะบัดกัดกระเจิง
ทุกคลิปเราจะเอามาจิก
เออเหมือนนะ
ทุกข่าวเราจะเอามาสะบัด
ร้อยสิบเอ็ดหมายครับแท็กซี่ผู้มีอิทธิพลในืพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเราก็จับได้ตอนนี้แล้ว
อ ม
เก้าสิบหก หมายจับนะครับ
ค่ะช่วงนี้นี่ฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะ
ใช่ละ
ดังนั้นในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนี่ต้องระวัง
ระวังมันทรุดระวังมันพังระวังมันไหลสไลด์ลงมา
เออ น่ากลัวจริงๆค่ะที่บริเวณกำแพงด้านหน้าโรงแรมพบดินสไลด์ลงมาทับคนงานอะ
ครับโอ้ อ๋อดินมันสไลด์ลงมาทำให้กำแพงถล่มลงมา
ใช่นี่ไงตรงเนี้ยอืมแล้วมันเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเห็นไหมอะ
ทุกประเด็นเราจะเอามา กัด
ครอบครัวเนี่ยจะเป็นเกราะที่ดีที่สุดในการช่วยกันป้องกันบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูผู้ที่ติดยาเสพติดนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เราอุ้มอยู่เนี่ยโตขึ้นมาแล้วมันจะดุมากอย่างเช่นบางแก้วบางแก้วสายใหม่ที่เขาบรีดออกมาเนี่ยเป็นสายประกวด
อ๋อ เออ
ถ้าคุณเอาไปทิ้งเนี่ยฉันจะรู้จักฉันไปบวชวัดควรเนี่ยง่ายๆเลยตรงอนุบาลภูเก็ต
อืม อ๋อ
ซึ่งก็มีหลวงพี่องค์รูปหนึ่งอะวันๆไม่ทำอะไรหรอกก็อยู่กับหมากับแมวเนี่ย
อ๋อต้องดูแลมันใช่ไหม
ให้อาหารหมาให้อาหารแมวให้อาดีไม่ดีฉันก็บางทีก็ซื้ออาหารมาให้แกไป
โอ้ อ๋อไปดูแลพวก
เอ่อกิจ
หมาแมวทั้งหลาย
อีพวกบาปเนี่ยเอาไปทิ้งเนี่ยแทนที่พระจะได้ฉันหรือว่าเอาหนังสือไปซื้อหนังสือพระสงฆ์มาศึกืษาจะเอาไปซื้ออาหารหมาอาหารแมวหมดจ้า
อ ม
วงการบันเทิงเราจะทำให้กระเจิง
ไม่ได้จะมองว่าที่รูปร่างหน้าตาคือชอบเป็นคนที่ไม่ลืมชาติกำเนิดของตัวเอง
เขาพูดอีสานตลอดเลยนะ
ถูกเขาแบบว่า
กินจกปลาร้ากินข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
ดาราบางคนนี่แบบ อะไรอย่างนี้เปรี้ยวซ่าแซ่บ นะสนุกสนานได้ใจจริงๆคือล่าสุดเนี่ย
อืม
มันมีข่าวเมาท์มอยออกมาว่าเอ๊ะมันจะมีดาราคือเขาก็ไม่ได้กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะระบุชื่อไปหรอกว่าเป็นพลอยแต่มันก็เหมือนกับประมาณว่าขี้วีนขี้เวียง
อ๋อเรามีเป็นเรื่องด้วย
ว่าตอนนั้นเราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ผู้ประกอบการป้ายโฆษณาอะไรต่างๆถ้าปิดไฟป้ายโฆษณาได้เร็วขึ้นก็จะเป็นการยอดเยี่ยมมากเพราะมิเช่นนั้นคำว่าวิกฤตพลังงานจะมาเยี่ยมภาคใต้บ้านเราแน่นอน นะครับต้องช่วยกันครับอย่าไปคิดว่าใครจะต้องลดใครจะต้องไม่ลดทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
อยู่เชียงใหม่ก็ทำงานกลางคืนเหมือนกัน
อ
แล้วก็แนบืลีนมันมาจากช่วงชีวิตนั้นครับแนบแปลว่างีบหลับใช่ไหม
ม ค่ะ
แล้วก็ลีนแปลว่าเอนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอะหัวเขาเติมมาให้เพื่อผิดหลักไวยากรณ์
แล้วเจอกับพวกเราที่ Green On ที วี เค พี พี Channel ทู
จิกสะบัดกัดกระเจิง